สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกี้นักขุดครับ สำหรับคลิปนี้ พาทุกท่านมาเบิ่งไอ้ เจ้ามาร์คซิกครับ SK 200 รุ่น 6 ครับตัวเนี้ย เป็นรุ่น 6 ซูเปอร์ครับ อดีต เคยรอเคยแรงครับคันนี้รุ่นนี้ จัด ลอกหน้าครับลอกหน้าใส่ดำ สวยๆแรงๆครับนี่แต่ รถใหญ่ๆครับ210 FRR 210 เป็น อีซูซุล้วนๆครับ ยังสิขึ้นไปเล่นน้ำเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่บันดงเทิงบ่แม่นบ่ ได้อยู่ คุยกันครับกับไอ้โซเฟอร์รถ โอ้ ควนคือพุ่งเถอะพี่น้อง เจ้ามาร์คซิก เป็นทีมงานสหปิยะครับสหปิยะเขต แถวนี้แหละครับโพไซ อดีตเคยรอเคยแรกครับรุ่นนี้ โอ้สภาพ ยังสวยกิ๊บครับ คันนี้ บูมอาร์มใช้ได้ครับ งาม จัดเลย เจอดินเหนียวครับ โอ้ย เป็นก้อนเลย ส่วนดำนี่เป็น6 ล้อครับ นี่ โอ้เสียงครับ แต่ก่อน ฮิตขนาดอะไรครับรุ่นนี้ เจ้ามักซิก ก่อนจะมาเป็น รุ่น 8นะครับ รุ่นนี้โอ้คนใส่เยอะแยะครับ แต่ทุกมือนี่ก็เห็นใส่กันหลายอยู่ครับ โอ้ ปวดปุ่งเลย เบิ่งได้พี่น้องการใส่ดิน สุดๆดึง โอ้โยกเยกครับ นิ่มๆเลย คันนี้ครับแต่ง เนี่ยกระจก แต่งให้ดูดี บ่ได้แต่งจนเกินไปครับ โอ้โหเสียง ดูใกล้ๆมั้ง เขียดย่านนี้เป็นกำลัง ธุรกิจแบบนี้กำลังมาแห้งครับ ผมที คือการ ใส่รถนะ รถดำถมที่รถไปโค้ยครับมาแห้งเลยครับส่วนนี้กำลังเงินได้ดีเลย เที่ยว200เยอะแยะเลยครับงาน เฮ็ดบ่หวาดบ่ไหวครับ เฮ็ดกันอุตลุด ขนาดหน้าฝนนี่แทบจะบ่ได้หยุดกันครับแบบนี้ แต่ก็ต้องเข้าใจคือบางทีมงานเพิ่นก็ให้ถ่ายบางทีมงานก็บ่ให้ถ่ายด้วยพี่น้อง รถทีมงานเพิ่น โอ้ฟังเสียงคอยเสียครับเฟิร์ดเฟิร์ดเฟิร์ดเลย อ้าวคันนี้มาครับ ไหน โอ้เป็น ฮีโน่ครับคันนี้ เป็นรถประกอบครับ น่าจะเป็น175ครับคันนี้ น่าจะเป็น JO7E ครับ จะแมนหรือบ่แมนกับบ่ฮู้นะครับเดาความเดาเอาครับ เบิ่งแมคโครต่อ น่าจะเล่นใกล้นะครับนี่ คันนั้นมาถึงแล้วครับ รอคิว เอาครับเตรียมเข้าคิวเลยครับ โอ้มัน จะแตกต่างกันแห้งครับรถประกอบกับรถห่างครับ ตรงกระบะนี่ครับสัน ตัวนี้จะสั้นครับ ส่วนกระบะ ของไอ้รถห่างยาวเลยครับพี่น้อง จะติดกันอยู่ ตัวนี้เป็นจากอุบล เอเชียมอเตอร์ครับ เป็นรถประกอบจากอุบลเอเชียมอเตอร์ โบเบนของแถวสุรินทร์ครับแถวอุบลเขาเองครับ รถจากอุบล เบิ่งจังใดก็เร็วอยู่ครับมักสิ เน้นครับ เน้นนี่พี่น้องได้เบิ่งอ่ะโอ้โหอ้าวคือ บ่ปิดประตูครับ ยังไหวอยู่นะครับสภาพ ความเร็วความแรง ของเปิดนี้ เท่าเดิมเลย ระบบเต็มครับคันนี้เบิ่งแล้ว แอร์ตายบ่ โอ้ย โอ้ โอ้แอร์ตายครับพี่น้องไม่น่าเลย บ่เห็นปิดประตู นี่ครับ210จากอุพนัทครับตัวนี้ ดำใหญ่เลยพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งสูง โอ้โห โอ้ น่าจะ80ครับเสาความสูงเสา ใส่ร่อนใหญ่เลยนะครับ แบบนี้ก็ตักบหวาดบไหวแล้วครับรถ4 คัน 5 คันครับ ถ้าจำบ่ผิดเมื่อกี้4คันครับ4 คัน แต่น่าจะวิ่งไกลๆครับ แป๊บเดียวมา ดับใหญ่ๆอย่างสีกัน ใส่เยอะก็คือบ่เยอะบ่คือเยอะเลยครับ เพราะกระบะมันเหลือนะครับ ถ้าเป็นรถดำน้อยนี่ ใส่นิดเดียวครับเต็ม นี่ครับเห็นไหมขนาดไส้ขยะขนาดนี้นะครับยังเหลืออีกขนาด คันนี้ ทุกท่านอาจจะเคยเห็นแล้วครับ พอแต่ก่อนเคยไปแล่นร่วมกันนะครับ นี่ เป็นรถทีมงานซับสุวรรณเนี่ยคันนี้มาแล่นร่วมเพื่อนด้วยกันครับ มาแล่นร่วมทีมงานสหปิยะใน รถ ร่วมครับ มีงานที่ใส่ไปทุกจุดครับทุกที่ โอ้โหเดี๋ยวเด้อพี่น้อง มองเห็นโฮมนะครับไปยืนโฮมนิดนึงครับ โอ้โห ใส่ตลอดใหญ่ๆครับแห้งๆเลย210เนี่ย โอ้ยลงไปยืนตากแดดอยู่ตั้งโดนครับ มุมนี้ก็ได้ครับ สังเกตบุกี้ครับ ยังแน่นปึกอยู่เลยครับ ไม่มีสั่นคลอน เสียงดังปึ๊กปึ๊กแล้ว เอาละครับเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
มาจากได้
ไปบอกกันว่าเอา ต่อไปผุดเด้อ พอนั้นก็ได้ไปผุด
โอ้จัดหนักจัดเต็มอีก ใส่ติดตามรถ
ตามลง
น้ำรถ ไปอีกล่ะ
เพื่อบางกระเดไปเลย
โอ้ย โอ้ ไม่ใส่นี่ครับพี่น้อง ติดตาอ่อนซ่อน ดินแบบนี้ถมทีนี่ออกดีนะครับ ถ้าถมสระถมบ่อนี่ เต็มเร็วครับ ดินเหนียว แน่นพร้อมนะครับบดอัดได้แน่นพร้อมเลย บ่ต้องเหยียบคันเร่งเลยออกตัว โอ้เนี่ยครับคันนี้ ใส่สุดใหญ่เลยกระจก โอ้ นี่คันนี้ก็มาถึงนี่กันจอเลย จอคี โอ้ฝุ่นครับ เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ไว้สักนี้นะครับจะเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ